สวัสดีปีใหม่ครับท่านผอทททนครพนม นานแล้วไม่ได้เจอหน้ากันนะฮะ แนะนำตัวนิดหนึ่งครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บุญญนุชวรรณยิ่งค่ะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อ่ะแล้ววันนี้ไปยังไงมายังไงนะให้แปลกหน้าแปลกตาข้างๆท่านเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นคณะทัวร์ค่ะ มาจากกรุงเทพโดยบริษัทธรรมจารีทัวร์
อ๋อ ครับ ครับผม
เป็นทัวร์ทำบุญค่ะ ทัวร์ไหว้พระนะคะ แล้วก็ได้มาสวดมนต์ข้ามปีที่นครพนม มาร่วมใส่บาตรตักบาตรข้าวเหนียวที่นครพนมค่ะ
ครับผมครับ
เป็นเมืองแห่งความสุขที่สุด
ใช่ไหมคะ
น่าอยู่ที่สุดด้วย
โอ้ยอยากจะฟังคำนี้จากปากทททน่ะแต่ต้องมาถาม
อ่า อาหาร อาหารอาหารก็อร่อย
ธรรมจรีทัวร์นะครับสวัสดีครับพี่ชื่อ
ครับผม ครับ ชาติชายโพธิปัชชาครับ
ครับผม
เป็นผู้ก่อตั้งและก็เป็นมัคคุเทศก์ ดีเด่นแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
โอ้ยินดีเลยยินดีเลย
ของทททนะครับแล้วก็สมัยถัดมาก็ได้ดีเด่นจาก มัคคุเทศก์ดีเด่นจากกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬา
ครับผม
ชาติชายโพธิปัชชาครับไม่ใช่อื่นไกลครับคนเชื้อชาติและสัญชาติจังหวัดขอนแก่น
อ๋อครับ
นะฮะแล้วก็พาคณะ ท่านประมาณหกสิบกว่าท่านได้เดินทางมาสองบัสนะครับมาร่วมสวดมนต์ข้ามปี
อ๋อครับ
ร่วมดื่มด่ำศิลปะวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตของพี่น้องชาวไทยอีสาน
ครับ
โดยเฉพาะจังหวัดมุกดาหารนครพนมก็เราไม่หยุดอยู่แค่นี้ครับตะเลิดไปฝั่งลาวครับเมื่อวานนี้ครับ
อ๋อครับผม
ส้มตำแซ่บแซ่บครับ
<laughs>
กับข้าวเหนียวใหม่ด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้วันสุดท้ายแล้วจะเดินทางกลับก็สร้างบุญสร้างกุศลต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวนครพนมและท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับรู้จักท่านมานานแล้วครับทำงานร่วมกันมาเราก็ใช้โอกาสวิถีชีวิตงานบุญวัดเป็นสื่อนำพี่น้องชาวไทยมาเที่ยวประเทศไทยเที่ยวไหนว่าเป็นหนึ่งไม่ถึงครึ่งเที่ยวเมืองไทยครับ
สุดยอดเลยนะครับ
อ่า
อ่าตัวเมืองดังๆก็มีความสุขจริงๆเออพี่ถามหน่อยนครพนมนี่เป็นยังไงบรรยากาศในวันนี้ครับ
เออดีดีจนไม่มีคำอธิบายจนไม่อยากจะกลับกรุงเทพแล้วล่ะครับ
โอ้ โอ้
โดยเฉพาะบรรยากาศสวดมนต์ข้ามคืนเมื่อคืนที่ที่วัดมหาธาตุนะครับ
ครับผม
เอ่อสมาชิกเราก็เกือบเป็นน้ำแข็งครับ
<laughs>
ส่วนผมเอ่อซึ่งเป็นเรียกว่า tour leader หัวหน้าทัวร์ก็ขยับแล้วขยับอีกหาที่กำบังไปได้ค้องใหญ่ครับ <laughs> เป็นที่กำบังลมเมื่อคืนนี้พ้อได้จังหวะสูนเนี่ยก็ซัดค้องเลยมุยมุย
โอ โอ้ครับผม
<laughs> สุดยอดเมื่อคืนนี้ครับ
เป็นของใหญ่ที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยนะฮะครับผมครับขอบพระคุณมากครับ
ค้องใหญ่ ครับ ขอบคุณมากครับ
แม้คำพูดพี่นิสั้นแต่คัทรัตน์ได้ได้ใจความมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณครับ
คำว่าไม่มีคำอธิบาย
ครับ
เพราะว่านครพนมเขาเป็นเมืองแห่งอะไรนะคะ
เป็นแห่งความสุขที่สุด
อ่าเป็นเมืองที่มีความสุขที่สุดของประเทศไทยนะครับ
ครับครับครับแล้วก็เมื่อวานนี้เอ่อก่อนที่เราจะ มารับประทานอาหารค่ำที่ภูโขงเมื่อวานเนี่ยพาสมาชิกเที่ยวนครพนมนะครับ
ครับ
อ่าซอกแซกซอกแซกเขากั้นตรงไหนแล้วก็ไปตรงนี้นี่กั้นตรงนี้มาตรงนี้ฮะเพื่อให้ท่านได้เห็น เห็นเมืองนครพนมเก่าแก่ตั้งแต่ศาลากลางจวนผู้ว่าเก่าจนกระทั่งถึงที่ทำการของทททนครพนมสวยงามมาก
ครับผมครับ
มากจริงๆครับ
ครับผมครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอเดชอำนาจบารมีองค์พระธาตุพนมปกปักรักษาคุ้มครองเดินทางกลับด้วยความตลอดปลอดภัยไปแล้วให้คิดถึงนครพนมนะคะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนราชการ
ครับตอนนี้ก็จะเริ่ม
นายกเทศมนตรี
ตักบาตรนะฮะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำลังกล่าวเนื่องในวันขึ้นปีใหม่นะครับ
ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้นะครับเป็นวัน
ซึ่งมีทางท่านนายกเหล่ากาชาด
สำคัญ
ท่านจุริรัตน์เทพอานะฮะ
ที่เราได้เริ่มต้นศักราชใหม่นะครับ
ท่านผบนรข
ผมขอส่งความปรารถนาดี
ท่านพลเรือตรีอารักษ์แก้วเอี่ยม
นะครับในวาระ
ท่านนายกนิวัฒน์เจียโอริมุญญานะฮะ
เฉพาะวาระแห่งบุญขึ้นปีใหม่สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับ
แล้วก็มีทางท่านรองสิบลบรรเทาทุกข์วันนี้เราแต่งชุดพื้นเมืองท่านรอง
ผมขอให้พวกเราได้รวบรวมพลังจิต
เอ่อสมชายวิทย์ดำรงครับท่านปลัดจังหวัดท่านกระจรสัมยนิต
พลังศรัทธาขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มาพี่พาน้องนะครับทำบุญปีใหม่ครับแล้วก็
รัตนตรัยที่เรา เคารพนับถือ
รับคำอวยพรจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
โดยเฉพาะองค์ เดชะบารมีของพระ
ครับหลังจากนั้นครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็นำพี่นำน้องครับทำบุญตักบาตรวันนี้ท่านมาพร้อมกับครอบครัวนะฮะท่านนายกเหล่ากาชาดท่านจุลรัตน์เทพอาจพร้อมกับลูกชายพระสงฆ์ก็มีทางท่านพระอาจารย์มหาลุนและพระครูศรีปริยติการเจ้าวาดวัดโอกาสนะฮะท่านนายกภูคองนะครับ ก็มารับบิณฑบาต เหมือนทุกครั้งที่เรามีการทำบุญตักบาตรนะครับ ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขมากๆของคนนครพนมครับเพราะได้เห็นภาพการใส่บาตรข้าวเหนียวซึ่งเป็นแนวความคิดของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอดิศักดิ์เทพอาจนะครับท่านผู้ว่าเห็นบรรยากาศแล้วเป็นยังไงครับ
ครับมีความสุขและชื่นใจมากครับที่เห็นพี่น้องประชาชนมาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีการตักบาตรข้าวเหนียวครับที่จะทำให้จังหวัดนครพนมเราได้เป็นเมือง ท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาจะได้เป็นตัวอย่างแบบแผนที่ดีนะครับให้กับ ลูกหลานด้วยคนนครพนมเองก็จะได้ดำรงรักษายึดมั่นในวัฒนธรรมประเพณี นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศก็ดีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดจากกรุงเทพมหานครที่มาสัมผัสความสุขที่สุดที่นครพนมที่จะได้มีกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดการท่องเที่ยวให้จังหวัดนครพนมได้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ ทุกคนอยากจะมาใฝ่ฝันว่ามาสัมผัสอากาศ เย็นสบายริมแม่น้ำโขงแล้วได้มาตักบาตรที่ริมแม่น้ำโขงด้วยนะครับทำให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองด้วยนะครับในชีวิตหนึ่งก็จังหวัดก็คงจะไม่จัดเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับในเทศกาลต่างๆที่จะมีการ จัดกิจกรรมในตักบาตร ตอนเช้าเนี่ยก็จะให้มีการจัดกิจกรรมเช่นนี้นะครับเพื่อสืบสานประเพณีอย่างต่อเนื่องครับ
ครับผมครับท่านผู้ว่าครับสถานการณ์ในช่วงปีใหม่เป็นยังไงครับเรื่องอุบัติเหตุเรื่องของการป้องกัน
ครับวันนี้ก็ได้มีการปรับ มาตรการต่างๆนะครับให้มีความเหมาะสมกับการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนน ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มจุดตรวจ ในทางร่วมทางแยกต่างๆครับที่เป็นทางตรงที่เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่เมื่อ สองวันก่อนนั้นก็ได้มีการปรับนะครับเพิ่มมาตรการตั้งจุดตรวจและเรียกตรวจมากขึ้น ก็ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครเพิ่มตั้งด่านเพิ่มมากขึ้น ตำรวจก็เพิ่มนะครับในจุดที่ ทางที่จะง่วงเหงาหงอนอนให้ได้เห็นและมีการเตือนกันเป็นการบีบบังคับพื้นที่นะครับให้พี่น้องขับรถด้วยความระมัดระวัง ลดความเร็วนะฮะแล้วก็ควบคุมคนที่เมาแล้วขับแล้วก็เรียกบังคับใช้กฎหมายทั้งสิบมาตรการนะครับเพื่อที่จะ ตรวจเตือนนะครับเป็นจุดตรวจที่เข้มแข็งกระจายไปเพิ่มเติมในทุกพื้นที่ครับ
ครับผมครับ ขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านท่านผู้ฟังนะฮะว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดนี้เอาใจใส่อย่างมากครับทั้งทีมงานด้วยท่านรองผู้ว่าการทั้งสองท่านแล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบนะทั้งปภด้วยเอาใจใส่มากๆขยันออกมากๆแต่ว่าท่านผู้ว่าจะขยันมากน้อยขนาดไหนก็ตามครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าพวกเราไม่รู้จักรับผิดชอบตัวเองนะครับไม่เริ่มต้นจากตัวเราไม่เริ่มป้องกันจากตัวเราอุบัติเหตุก็จะขึ้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นท่านสำคัญที่สุดครับ